ปลาไม่ได้ซื้อบื้อได้ ปลาอยู่
โอ้ มีซื้อบื้อก็เฮาซื้อบนบก เอ้า คือมื้อตอนนั้นนะ <laughs> ว้าย
ว้าว แล้วบนบก
เออ
น้ำดิบอยู่เหรอ
ว้าย เบิ่งแน่ มืดฟ้ามาแล้วพู้น ฟ้ามืดตึ๊ดตื้อเลยพู้น โอ้ย ย่างละฝนละตกแฮงเลยตอนแรกนี่ ย่านน้ำท่วมอยู่ ย่านน้ำท่วมเบ็ดอยู่บาดนี้ ฮะ ฮะ เฮ้ย เอาคานี้ก็ได้นี่ เออ ลงไปเซิงเฮือนเขานี่ เออ มันละหมานคือเก่าอยู่บ่ <laughs> มันมีแซ่บแบบเขาเลี้ยงเนาะ เออ บนปลาเล่าไปนี่แหละนี่
มองนี่แหละ
เออ ไปนี่แหละ
มันคือมีแปด
<laughs> มันมีได้เพื่อเที่ยว เออ เจ้าก็ต้องเที่ยวดุๆ แหละ
เออ มาเที่ยว มาเข้ามาเที่ยวตรงนี้ได้
<laughs> ครับ นี่ก็ไปหาอยู่หากิน ใส่เบ็ดอีก
มันหมดจะคิวมันมาผสมมาอันผม
เออ
มันจะคิว แต่มันก็ดักเอาแต่ที่ลง
เออ นี่แหละ ถึงห้วยแล้ว เบิ่ง มีแม่น้ำแห้งหมดแล้วบ่
ฮะ
มีแม่น้ำแห้งหมดแล้วบ่ ฮะ โอ้ย ยังอยู่ พอดี พอดีอยู่ เออ
พอดีเนาะ อันนี้เนาะ
พอดี
พอดีก็ลงไป
มันหา เฮาย่านพลาดนี่ละ
พอดีก็ลงไปเลย
เฮ้ย ไปเสื้อมองเพียงซะก่อน
มองเนาะ
แถวน่ะ
ฮะ
แถวน่ะ เนี่ยมองนี้มันละพลาด
มีแล้ว มีพลาดแล้ว ค่อยๆ ลงก่อน
บ่ ไปซะ ไปเอามองเพียงซะก่อน
มองเรือมองเคยซื้อนั่นบ่
นี่แล้วนี่ มองเพียงซื้อแต่พี่ลงซะก่อน เออ มองเพียงได้แถวนี้ ระวังพลาดได้ เออ พลาดหูขีดดงได้ เอาไปเลย มองนี่แหละนี่ นี่ละ เออ
ย่านแต่มันพลาดนะ
เบิ่งบาดนี้ ก็เขามาหาหน่อไม้ก่อนแล้วเนาะ ให้เห็นน้ำมองเขาขูด มาได้ มาหาอยู่หากินอีกแล้วได้บาดนี่เสอะ น้ำแห้งกว่าเก่า เห็นฝนมีตกตอน เออ เห็นฝนมีตกตอนแรกนี่ เห็นฝนตกจะน้ำท่วมได้
ท่วมเขาก็มาเบิ่งกัน มันลิบลิบหล่อลิบหล่ออยู่ก็นานเท่ากัน จื่อในได้ว่างเลย
ฮะ โอ้ จื่ออยู่ดอก คันบักใหญ่ละเตรียม แล้วเสื้อคันน้อยรถหักเนาะ บัดนี้เอาเตรียมคันใหญ่มา
โอ้ย บักใหญ่เลย
โอ้ย โอ้ย คือเสื้อสูงแท้
โอ้ย ซ้ำนี่สายมันยาวได้ว่างเอ้ย
บ่
โอ้ สายยาว เอา ถ้าเราไปเอา
สายยาวบ่ นะ เออ คนละหลังบ่
พูนกลางว่างพูน
โอ้ย เอามา เอามาพี่ โอ้ เสื้อยับมันไปหันอี หันไปเสื้ออี มองหันกัน
เออ อี
ขนาด
ได้อยู่บ่วัง
ได้
ทางเตอของนี่มี
ทางเตอก็เสือ เออ ปลามักไปน้ำตื้นได้ปลา น้ำเลิกมันนี่ไป เออ เอาโลดแถวนั้นละ
สองคันพอมื้อนี้น่ะ
นี่ ไม่ใช่บ่มี เพื่อละสองคันเนาะ ปลามันขึ้นมาตามห้วยนี่นะ โอ้ เบ็ดใหญ่แบบนี้ใช่เนาะ
เบ็ดใหญ่ครับ
เชื่อตื้นแท้ พี่ลงมาเชื่อกลางวังเฮ้ย มันถึงน้ำ มันถึงดินบ่วะ เป็นถึงดินแล้วมันไหน
ฮะ
เป็นถึงดินแล้วก็ปูกินหมดแล้ว โอ้ย น้ำแห้งเร็วเห็นเนาะ ไปเชื่อมองเลิกผู้บัดนี้ โอ้ย แถวนี้มันตื้นโพด เออ เอาใหม่ก่อน น้ำตื้นเนาะ เชื่อกลางวังพี่ละ เออ เชื่อมองเลิกก็มีดีฮะ ฮะ เบาแล้ว เบาแล้ว ว่าสิเจอไปเชื่อได้ มันค่ำแล้วได้
ฮะ
ค่ำแล้วได้
ค่ำแล้ว ไป
มืดตื้อๆ
โอ้ย ลืมบอกไฟมาเนาะ
เนอะ ไป จะมืดจะค่ำแล้วครับ เออ ไป
ไปทางนี้เลยมืด
ว่าพูนขึ้นทางพูน เออ ลงนี้เชื่อตกน้ำพู้นได้ พู้นน่ะ น้ำก็แห้งเร็วแต่ ละหมานอยู่บ่ รอลุ้นกันนะ รอ เอ้า คือไปมองสั้นแท้เนาะบัดนี้ มันตกห้วยพุ้นใด
ต้องหมาน ต้องหมาน
คือไปมองสั้นแท้
มันมีสั้นละ
เอาเบิ่งหนูซะ ค่อยนี่เด้อ ย่านตก
พอดีหม่องนี้
นี่คือมีเสื้อหม่องนี้ นี่
นี่เลย
เอามาลังนึง นี่แล้วนี่ ค่อยได้แต่เสื้อ ย่านเจ้าตก เออ กระป๋องขี้เหยื่อเขากันนี่ เออ
ตั้งกล้องดี
ๆ เออ ตั้งกล้องดีๆ เด้ มองเลยเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน มา เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้ คือหม่องนี้แหละ คันยาวเท่านี้เชอะ การอยู่เนาะ หมานไผหมานมัน เด้อบาด
เริ่มจะขึ้นที่หลัง
ฮะ
เริ่มจะขึ้นที่หลัง
โอ้ย จักแล้วเลย เหลือนี่ เบ็ดเขา
คือคู่หลังเชอะ
โอ้ย แต่ก่อนเชอะ อย่าถือคู่หลังพุ้นได๋
ฮะ
แต่ก่อนเชอะอย่าถือคู่หลังได๋
โอ้ย ยันได้ตกน้ำอยู่นี่
โอ้ย ตกได๋ เอาเลย <laughs> โอ้ย ไป คือไปแบบนั้น พี้ ไปพี้ เทิงพี้เพิ่นมีหื่น
อยู่เสื้อเบ็ด
บ่ เสื้อเบ็ดเพิ่นคือเอาไปหลายแท้
ถ้าละเสื้ออยู่บ่
โอ้ เสื้อมันก็ตกน้ำแล้วเนาะ
เออ เสื้อไม่ได้ก็มา
มันสั่นโพด
เสื้อละไป
บ่ โอ้ย ข่อยเชื่อยันตัว มื่นไหน
เท่าใดว่างไหน
<laughs> ฮู้จักว่ามื่นบ่คือไปพุ้น
เข้าเมื่อเข้ามาไม่ได้เด้อ
โอ้ย ไปไม่ได้แล้ว มันเทิงพี้ละข่อย เออ ยันตกน้ำ โอ้ เพิ่มมาหาหน่อไม้หลายนี่ โอ้ เฮ้ย น้ำเกาะครับ สิเหลือแล้ว ไปฮอดสิเหลือแล้ว หาเสื้อเนี่ย
เสื้อเนี่ยแค่นั้น โอ้ย ก็ละไปเรื่อยๆ
ตกคักๆ ล่ะ มา
เอามา เอามา
มา มา มา
เอาเบ็ดนี่
มา โอ้ย ฮู้จักว่าไปยากก็ไปเนาะ
เอา นี่ไปนำ
มา มา เอาละ รอดูคนตกน้ำนะ
วางหินก่อน
โอ้โห ขนาดก่อนนะ รอดูกัน
มันเป็นวะ มองวะ
โอ้ย ห้องน้ำ เอ้ย ก้มลงนะ รู้แล้ว
รู้แล้วบ่
รู้แล้ว
โอ้
พุ้นน่ะ ป้าแห้งแท้ โอ้ จนเห็นขี้ดิน
แห้งเลยเนี่ย นี่กันที่ย่านฝนตกคือมันคืน ท่วมเลยล่ะ
เออ
ท่วมแล้วของเขา
ท่วมหมดแล้ว โอ้ย ปลาบ่เคยขึ้นน้ำเฟือน
โอ้ย
บ่
โอ้ย ลืมแล้วมือ ลื่น
ลื่นได้ พลาดได้
มีสลัดพัดทากันยังได้ แต่ก่อนคือไม่ได้ย้านทำน้ำท่วม เวทลัดพัดทา
เชื่อมองเลย
น้ำไหล
เออ น้ำไหลก็มีเป็นเพื่อทางผ่านปลา ปลามันแห้งอันนั้นน่ะ โอ้ คือมีเสื้อมองเปลี่ยนนะ หั่นน่ะ
แล้วมองนี่แหละมันมาหลบภัยปลา
<laughs> หลบภัยมาเจอ หลบภัยมาเจอภัยอันตรายอะแบบนี้ บ่ อยู่ซื่อๆ บ่ ไปเบิ่งหมู่นู้น ทางพี้เด้